ไร่บุญเจริญแก่งกระจานสวัสดีครับ วันนี้อยู่บ้านที่รังสิตครับ เอาต้นพันธุ์มา รอลูกค้ามารับ ท่านที่อยู่แถวรังสิตแถวกรุงเทพ สั่งต้นแล้วก็ให้ผมเอามาส่งที่บ้านให้ได้นะครับ นัดรับกันที่บ้านได้ อยู่ในหมู่บ้านภุมรินทร์ติดกับเซียรังสิต มาไม่ยากครับ อยู่ในหมู่บ้านภุมรินทร์ ติดเซียรังสิตมาไม่ยาก ผมจะกลับบ้านช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะ ช่วงต้นเดือนปลายเดือนก็ดีครับ สามารถนัดได้ ประมาณนี้ครับ ในรูปเป็นต้นพันธุ์เบอร์2เนาะเบอร์2ต้นละ200เป็นต้นพันธุ์ของแท้ มาจากสวนต้นฉบับครับ โอเค คลิปนี้สั้นๆแค่นี้ก่อนเนาะ เพื่อนๆพี่ๆทางรังสิตทางกรุงเทพ สั่งแล้วก็นัดรับที่บ้านได้ครับ โอเค เดี๋ยวผมลงเบอร์โทรไว้ให้ในคลิปเนาะ